เผยต้นสังกัด BNK48 แจ้งความคืบหน้าศาลวินิจฉัยแนทเทอรีนผิดสัญญาจริงค่ะ บริษัท Independent Artist Management จำกัดหรือ iAM ดูแลบริหารงานศิลปินไอดอลหญิงวง BNK48 และศิลปินไอดอลหญิงวง CGM48 ขอแจ้งกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับอดีตสมาชิกวงที่ไม่ได้อยู่ในค่าย iAM ทางบริษัทเองใครขอความกรุณาสื่อสารมวลชนทุกท่านไม่อนุญาตให้นำไปใช้ต่อท้ายข่าวต่างๆโดยนำวง BNK48 ในการลงข่าวประชาสัมพันธ์จากอดีตสมาชิกวงทุกท่านรบกวนให้เปลี่ยนใช้ชื่อเป็นอดีตสมาชิกวงไอดอลเช่นการพาดหัวข่าวหรือการโปรยสร้างความน่าสนใจต่างๆแม้กระทั่งภายในเนื้อหาข่าวทั้งนี้บริษัท iAM วิเคราะห์แนวโน้มอดีตสมาชิกวงบางท่านนำชื่อของวงไปใช้พื้นที่ที่สื่อเองก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อผู้อ่านที่คิดว่ายังคงอยู่ในวงนี้และพาดหัวข่าวบางสื่อเนี่ยกระทบต่อภาพลักษณ์ของบริษัทรวมไปถึงเพื่อให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจผิดอีกด้วยโดยใกล้รบกวนอดีตสมาชิกวงทุกท่านใช้คำว่าอดีตสมาชิกวงไอดอลในการประชาสัมพันธ์ตนเองบนพื้นที่สื่ออาทิสิ่งพิมพ์โทรทัศน์วิทยุและออนไลน์เป็นต้น iAM ต้นสังกัด BNK48 เองได้ออกมาแจ้งความคืบหน้าล่าสุดนี้ศาลวินิจฉัยแนทเทอรีนผิดสัญญาจริงให้ชำระค่าเสียหายและคืนสื่อออนไลน์ค่ะอีกทั้งเองผลการตัดสินในครั้งนี้เรื่องคดีความระหว่างบริษัท Independent Artist Management จำกัดหรือว่า iAM กับคุณดุสิตากิติสารกุลชัยอดีตสมาชิกวงในวันที่ 29 มกราคม 2564 ณ ศาลแพ่งรัชดาจากคำพิพากษาศาลสรุปได้ดังนี้ค่ะบริษัทฟ้องคดีโดยสุจริตแต่คุณดุสิตาหรือว่าแนทเทอรีนผิดสัญญาต่อบริษัทโดยคุณดุสิตาขอลาออกทันทีแต่บริษัทให้เลื่อนการลาออกไปโดยให้เข้ามาทำงานตามที่บริษัทกำหนดและคุณดุสิตาเองยินยอมซึ่งศาลเห็นว่าย่อมเป็นการบรรเทาความเสียหายให้แก่บริษัทศาลจึงมีการปรับลดค่าเสียหายเหลือ 100,000 บาททั้งนี้ username และ password ของสื่อสังคมออนไลน์บริษัทของคุณดุสิตากิติสารกุลชัยแนทเทอรีนได้มีการตกลงทำสัญญาจ้างมีข้อตกลงให้กับคุณดุสิตาหรือศิลปินของบริษัทปิดสื่อสังคมออนไลน์ส่วนตัวและบริษัทมอบบัญชีเครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อประชาสัมพันธ์ในฐานะศิลปิน BNK48 ซึ่งมีผู้ดูแลบัญชีก็คือคุณดุสิตาและพนักงานของบริษัทเพื่อคุณดุสิตาออกจากการเป็นลูกจ้างของบริษัทคุณดุสิตาจึงจะต้องคืนบัญชีเครือข่ายออนไลน์สังคมให้แก่บริษัทด้วยถัดมาในเรื่องของการหมิ่นประมาทศาลเห็นว่าข้อความนี้ของหายหมดเลยเป็นการที่นางสาวดุสิตาส่งข้อความลงใน Messenger ไปยังแฟนคลับของเธอยังไม่ถึงกับเป็นข่าวกระจายไป สู่สาธารณชนหรือประชาชนทั่วไป และไม่ได้มีความหมายว่าบริษัทเป็นผู้ร้ายที่ขโมยของแฟนคลับของนางสาวดุสิตา จึงไม่เป็นการหมิ่นประมาทที่เป็นการทำให้เสียหาย ให้คุณดุสิตา หรือว่าแนทเทอรีนชำระเงินจำนวน 100,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ให้คืน username และ password แก่บริษัท และให้ใช้ค่าหรือชาธรรมเนียมและค่าทนายความแทนบริษัท ทั้งนี้บริษัทเองมีมาตรการในการดูแลศิลปินในสังกัดตลอดสอดคล้องกับมาตรการภาครัฐอย่างเคร่งครัด และคำนึงถึงความปลอดภัยศิลปินเป็นสำคัญ รวมถึงบริษัทยังคงมุ่งมั่นที่จะดูแลศิลปิน และฝึกฝนให้ศิลปินนั้นพัฒนาทักษะความสามารถ เพื่อให้เป็นศิลปินอย่างมีคุณภาพเติบโตยั่งยืนในวงการบันเทิง บริษัทให้ความสำคัญรองรับการทำงานแขนงสายบันเทิงอื่นๆ ของศิลปินภายในค่าย นอกจากนี้ทางบริษัทยังคงวางกลยุทธ์ในการทำข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยวิธีการส่งภาพนิ่ง คลิปวิดีโอ เนื้อหาข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัท ให้แก่สื่อมวลชนอัปเดตข่าวสารต่างๆที่ถูกต้องแก่สื่อมวลชนทุกท่านต่อไป เพื่อเว้นระยะห่างในสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวล่าสุดที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ ครั้งหน้าหากมีความอัปเดตเรื่องใดๆ เราจะรีบนำมาชี้แจงให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ